วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นายรัชดาสุริยกุล ณ อยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ หัวหน้าหน่วยงานสนามด้านการอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เรื่องระบบติดตามและรายงานผล การดำเนินงานของสำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำ โดยมีนายนารินทร์ ประทวนชัย รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหัวหน้าหน่วยงานสนาม ในสังกัดส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเข้าร่วม ณ โรงแรมมารวยการ์เด้น กรุงเทพมหานคร นายรัชดาสุริยกุล ณ อยุธยา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่า ในการปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ซึ่งนอกจากภารกิจการอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ต้นน้ำเพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศแล้ว ยังต้องสนับสนุนการมุ่งสู่เศรษฐกิจแบบใหม่และสังคมคาร์บอนต่ำ ให้บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ภายในปีคริสตศักราช 2050 และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ภายในปีคริสตศักราช 2065 อีกด้วย ด้านนายณัฐ กงเกษร ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำกล่าวว่า ภารกิจในการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศต้นน้ำ ศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อประยุกต์ใช้ในการจัดการพื้นที่ต้นน้ำ ในปัจจุบันได้นำเอาเทคโนโลยีดิจิตอลแพลตฟอร์มมาใช้กับหน่วยจัดการต้นน้ำและหน่วยงานภาคสนามทุกแห่ง เพื่อติดตามและรายงานผล ซึ่งระบบแดชบอร์ดจะทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้แบบเรียลไทม์และนำมาปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสูงสุด
ระบบนี้จะเป็นระบบการติดตามผลการทำงานในแต่ละเดือนนะครับเป็นแบบเรียลไทม์ ข้อดีของระบบนี้คือผู้บริหารสามารถเปิดระบบดูได้ตลอดนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่หน่วยงานนั้นๆตั้งอยู่เนี่ยก็จะได้รับข่าวสารที่รวดเร็วนะครับทันใจนะครับแล้วก็ได้ทราบว่าหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนั้นๆเนี่ยทำอะไรอยู่ผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าข้อมูลที่เราเก็บเนี่ยเราเก็บตั้งแต่ย้อนแต่ในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นเราทำอะไรไปแล้วบ้างชาวบ้านได้น้ำเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ได้ป่าเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่อาชีพของไรบ้านชาวบ้านดีขึ้นขนาดไหนท่านจะทราบแบบปัจจุบันเลยครับเรียลไทม์ไม่ต้องไปสืบค้นข้อมูลเหมือนในอดีตแล้วครับสำนักอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำเนี่ยมีหน้าที่นะครับฟื้นฟูดูแลปกป้องนะครับรักษาผลประโยชน์นะครับในด้านทรัพยากรของพี่น้องประชาชนซึ่งจะทำงานใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน นะครับชาวบ้านนะครับชาวเขาต่างๆนะครับที่หน่วยจัดการต้นน้ำตั้งอยู่เนี่ย ให้ท่านมั่นใจนะครับว่าเราจะนำประโยชน์แล้วก็ พัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องปากเรื่องท้องของ พี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดครับ
อย่างไรก็ตามภายหลังพิธีเปิด ยังได้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการ ที่ปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์และจัดการต้นน้ำ ประจำปีพุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และยกย่องชมเชย เชิดชูเกียรติให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ที่ปฏิบัติหน้าที่ทำคุณประโยชน์แก่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมาโดยตลอด ทีมข่าว DNP News กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช รายงาน